อยากโดนลิงกัดเหรอ
อ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
อ้าว ไหวมาก
จุ๊บจุ๊บอ่ะเออเนี่ยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บไปที่เขาดิจุ๊บไปที่เขา
เออ เย็นจัง ตรงนี้เยอะมากทุกคน แต่ว่าลูกอาจจะแบบว่าเยอะนะแต่ว่า จะเห็นลูกเหลือง ลูกหนึ่ง ไหม ลูกเขียว เขียว เขียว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  เขียวซะส่วนใหญ่ เจอลูกหนึ่งเหลือง
แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่พระพุทธฉายถ้ำฤาษีเขางู จังหวัด ratchaburi ที่ถือเป็นแหล่งหินปูนชั้นดีของประเทศไทย และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านธรณีวิทยาอีกด้วย ตำนานเขาว่ากันว่าสถานที่นี้งูชุกชุมและเยอะมาก แต่ปัจจุบันสงสัยกลุ่มลิงน้อยได้ทำการยึดครองพวกงูจึงลี้ภัยไป ไม่เชื่อก็ลองดูพวกลิงว่าเยอะแค่ไหน
วันนี้ เราก็มาให้อาหารลิงกัน <laughs> ลิงมาบ้านเลยอ่ะ น้อง อ่ะ เอาไหมลูกกล้วย กินกล้วยไหม อ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
อ้าว ไหวมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก <laughs> มันขู่อ่ะ มันขู่จะกัดอ่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากทุกคน
มึงอยากโดนลิงกัดเหรอ
ด้วย
มึงยังไม่เคยเจอมันกระโดด
รู้ป่ะในรถอ่ะสิ่ง
มึงเคยเจอไหมมันจูงมึงเข้าไปเลย
ที่หนูได้ยินคือ อ้าวโมโมโมทำไมโมไม่ฟังโม
ไม่โม่
โอ้ย
วางอาหารพวกโม่ต้องเดินถอยออกไม่
โอ้ยคือว่าป้ากับย่าคือ
มึงยังไม่เคยเจอลิงอ่ะจูงมึงไปเลย
อันนั้นพ่อ
คนในรถคือลุ้นเลย
เออลิงใหญ่อ่ะออก
แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากไหม
แล้วแบบที่โมอยู่อย่างงี้ใช่ปะแล้วหนูแบบหนูอยู่ในรถเอ้าเชี่ย
โฉบ โฉบเลย และอีลิงตัวนี้นะ
ไหนทำได้
กัดแล้วมึงจะรู้สึก
เจอขนาดนี้ก็ถอยทับด่วนสิครับจะรออะไร หลังจากที่เราเจอกลุ่มลิงขนาดใหญ่เราก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่อุทยานหินเขางูทันที ที่นี่ลิงน้อยมาก แถมสภาพแวดล้อมก็ยังสวยมาก โดยรอบๆก็จะมีถ้ำสำคัญอยู่ 4 ถ้ำก็คือถ้ำฤาษีถ้ำจีนถ้ำจาม และถ้ำฝาโถ แต่ละถ้ำก็ไม่ไกลกันมาก แต่บอกเลยว่าถ้าจะขึ้นเนี่ย ต้องระวังลิงนิดนึงนะ เพราะถ้ำแต่ละถ้ำเนี่ยลิงเยอะมาก ถึงแล้วนะครับกับอุทยานหินเขางู ตอนขาเข้าก็จะมีอาหารให้สำหรับปลาคาร์ฟถุงละ 20 3 ถุง 50 แต่ปลาส่วนมากกับโดน
ค่ะ
ปลาคาร์ฟปลาดุก
แต่มันจะมีน้อยแล้วนะพี่พวกรักหมด
ปลาคาร์ฟไม่ค่อยมีปลาดุกปลาเพียนเยอะ
อ๋อเอาพวกรักหมดอ๋อ
ปลาดุกปลาเพียนเยอะ
ขอบคุณค่ะ สมัยก่อนที่เขาบอกปลาคาร์ฟตัวใหญ่อะนะ
เพราะมีตัวใหญ่เขารักหมดเลยไม่กี่ตัวเลยที่อยู่แล้วปลาคาร์ฟที่อยู่
เอาคือแบบว่าตกไปเหรอครับหรือว่า
ใช่เดี๋ยวก็ลักไปขโมยไปไง
เอาไปแล้ว
ครับ
ได้ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ปลาคาร์ฟ
อ๋อ
ไป
อ่า
แล้วมันเชื่องด้วย
โยนมันก็เชื่อง
พอมันก็ไปละ
อืม
ใช่ไปปลาคาร์ฟมัน
ปลาคาร์ฟมันเชื่องพอให้อาหารกินมันก็วิ่งมา
ก็ให้อาหารมัน
อันนี้เอาไว้กันลิงมา
อยากให้ทำมาขายด้วย
ใช่เมื่อกี้เข้านะคะลิง
เจ้าเลยอ่ะทุกคนเจอแต่น้องปลาดุกกับน้องพิราบบึงทะเลสาบเขากว้างขวางมาก ใครที่สนใจปั่นเรือถีบก็จัดเลยครับ 60 บาท ส่วนใครที่อยากเดินธรรมชาติแบบชิลๆก็เดินข้ามสะพานระยะทางประมาณ 200-300 เมตร
ตอนนี้ก็คือแบบว่าแดด
ตอนนี้เวลา
แผดเผาไม่ไหวนะเราว่าถ้ามาช่วงประมาณแผนมาช่วงประมาณ4
10:15
โมง 5 โมงน่าจะเป็นแสงที่สวยแล้วก็ ถ้าบวกกับว่าตอนช่วงกลางคืน6 โมงเขาน่าจะเปิดไฟและสะพานน่าจะสวยมากนะทุกคน
เห็นเขาบอกว่าถ้ามาช่วงเย็นๆแล้วก็จะได้เห็นหิ่งห้อยด้วย ใครไปมาแล้วเจอบ้างเม้นมาหาหน่อย กลัวมาแล้วเสียเที่ยวกับไอ้ลิงจ๋อเหรอไม่กลัวหรอกมาเหอะขึ้นใหม่เลยนะทุกคนเลยลองแวะมาที่ถ้ำฝาโถกันหน่อย เขาบอกว่าแค่ 39 ขั้นเองฟังดูแล้ว เจ็บเจ็บ
สวยมาก
แต่ดูสภา
เหนื่อยมากด้วย
พ ไม่ไหวจะเคลียร์กับแดดจริงๆ ขึ้นมาครึ่งทางก็เจอกับศาลาชมวิว บอกเลยว่าวิวดีมาก ถ้าใครแวะมานี่คือเอาของกินมาด้วยนะ นั่งพักแล้วก็จิบอะไรชิลๆไปสักแป๊บหนึ่ง นั่งพักเอาแรงขึ้นไปอีกไม่กี่ขั้นก็ถึงแล้ว กับพระพุทธฉาย สังเกตฝาผนังข้างซ้ายจะเป็นรูปแกะสลัก เป็นพระนอนปางปรินิพพานนะทุกคน ส่วนเข้าไปอีก 100 เมตรก็เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชา นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสถานที่สำคัญ นั่นก็คือพระพุทธรูปห้อยพระบาท หรือพระพุทธฉายถ้ำฤาษีเขางู ไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ ratchaburi กันนะเราก็มาที่ถ้ำฤาษีเขางู ตะกี้เราขึ้นไปถ้ำมานะ ในเว็บก็ จะอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าพอมาเที่ยวจริงๆก็ ไม่เหมือนในรูปที่ review นะ เราก็จะ มาดูว่า ในนี้จะเป็นยังไงกัน
ส่วนอันนี้ก็คือด้านหน้าทางเข้านะครับ เปิด 9 โมง ปิด 4 โมง ภายในก็จะเป็นถ้ำ อากาศไม่ร้อนมาก แค่เหงื่อท่วมเองนะทุกคน ด้านในก็จะสวยกว่าถ้ำฝาโถที่เราไปมา เพราะเหมือนมีคนคอยดูแลครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็ขึ้นมากันทั้งหมดแล้วนะก็เหงื่อแตกพักเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อันนี้แบบว่าเข้ามาก็ไม่ได้ทันมองนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เขาบอกมาว่าพ่อปู่ฤาษีที่ ใครจะมาไหว้คือแบบว่าอยู่ลึกมากเลยนะเนี่ยทางจะเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกนึกว่าลงไปไม่ได้ แต่ว่าเขาก็มีกระได ด้วยนะ ค่อนข้างแบบว่า
ลึกลับ นิดนึงนะทุกคน ลึกลับแบบนิดนึง คือถ้าไม่ได้สังเกตก็คือไม่เห็นเลย ว่าปู่ฤาษีนะทุกคน
ร้อนขนาดนี้ก็เลยขอมานั่งพักที่ moai Coffee รูปปั้นเต็มไปหมด เหมือนกับอยู่เกาะอีสเตอร์ประเทศชิลียังไงอย่างนั้นน่ะ moai เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของยูเนสโก ซึ่งแท้จริงแล้ว moai เกือบทั้งหมดถูกแกะสลักมาจากเมืองหินที่ปล่องภูเขาไฟ เรียกว่า ราโนรารากุ โดยตำนานเล่าว่าต้นกำเนิดบุคคลที่แกะสลักคือชาวโปลินีเซีย โดยให้เหตุผลว่าการสร้างรูปปั้น moai ขึ้นมา เพื่อเป็นตัวแทนถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ หรือผู้คนที่มีความสำคัญ และเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะของครอบครัว
และนี่เราก็สั่งเครปเค้กมานะทุกคน อร่อยมาก แต่ถ้ากินหมดก็อาจจะเลี่ยนนิดนึงนะทุกคน ส่วน coffee ที่เราสั่งมาก็จะเป็นส่วนผสมของเหล้าพัมนะทุกคน อันนี้ชอบมากบอกเลย ส่วนชาเขียวเนี่ยอาจจะจืดไปนิดนึง แต่ว่ากลิ่นเขาหอมมากนะทุกคน
นี่ตอนนี้ก็อยู่ moai Coffee นะ แล้วก็นอกจาก ด้านในที่จะมีกาแฟอร่อยๆ อย่างเช่นชาเขียวแล้วก็ coffee นะ ด้านนอกก็จะมีกิจกรรมเพิ่มนะทุกคน กิจกรรมมานั่งหมุนนะทุกคน
ก็ไปใส่
มอไซค์
และอันนี้ก็คือไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งของ moai Coffee นะครับ นั่นก็คือ Stonehenge นั่นเองฮะ ก็คือ1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
เพราะเขาว่ากันว่า 2,000-3,000 ปีก่อน หินใหญ่ขนาดนี้ใครเป็นคนลากมา ทั้งที่อุปกรณ์ทันสมัยก็ไม่น่าจะมี ก็เลยเป็นคำถามตั้งขึ้นมานั่นเองฮะ
จูบ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บไปที่เขาดิ จุ๊บไปที่เขา จุ๊บไปที่เขานี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
อะไรวะ สถานที่ต่อไปพลาดไม่ได้เลยกับสวนเลม่อนพระสุธารานั่นเองครับ ที่นี่เขาปลูกผักออร์แกนิกเพียบเลยนะครับ แถมใครที่สนใจอยากเก็บผล lemon ราคาก็จะอยู่ที่กิโลละ 150 ก็จะได้มาพร้อมกับตะกร้าครับ
ก่อนใครจะมาก็คือต้องมาติดต่อว่าจะขอเข้าไปในสวนนะทุกคน อันนี้ก็เข้าสวนฟรี แล้วก็เขาก็จะมีร่มให้หยิบฟรีด้วยนะเนี่ย ร่มให้หยิบฟรี
นี่ก็เราก็ไปเดินมาก่อนเราค่อยมาตากแอร์ด้านในอันนี้เป็นวันจันทร์ก็เลยแบบไม่มีคนเลยเพราะว่าร้อนมากเหมือนกัน
ตอนนี้เราก็อยู่กันด้านหน้าฟาร์มนะครับ เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับพืชที่เขาปลูกก็ปราศจากสารเคมี เพราะด้วยความเชื่อที่ว่าธรรมชาติบำบัดโลก ส่วนความหมายของคำว่าพสุธารา คือพสุธาที่แปลว่าผืนดิน และธาราที่แปลว่าผืนน้ำนั่นเองครับ
มีคนฝากแก้วไว้นะกับน้องหมีด้วย น้องหมีน่ารัก อันนี้เหมือนกุหลาบเลยอ่ะ อ๋อ น่าจะตัดเด็ดกุหลาบ ไปแล้ว นี่น้องหมี น้องหมีเก็บของ
พอเดินผ่านเข้ามาจากด้านหน้าสวนก็จะพบกับโซน 2 ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาปลูกพืชผักสวนครัวและผักออร์แกนิกหลากหลายอย่างมาก
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อุ้ย ชอบต้นนี้จัง เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะ ที่มันไอเนี้ยพอถึงเวลามันก็จะปลิววิว ชอบต้นนี้มากเลยอ่ะ อ๋อมันคือกะเพราเว้ยทุกคน มันคือกะเพราแต่ว่า หอมจัง สวยด้วย อยากเด็ดแล้วกินเลย ออร์แกนิกไง ออร์แกนิก อุ้ยว่านหางจระเข้ใหญ่มาก ดูสิ เบลอเลย
นอกจากนี้ก็ยังเห็นต้น lemon ที่ปักชำเพื่อรอการเจริญเติบโต ส่วนด้านขวาก็จะเห็นโดมเล็กๆเรียงขนานกัน ด้านในก็จะมีคนดูแลอยู่ด้วย
ส่วนเขาใหญ่มากนะทุกคน ปลูกหลายอย่างมากเลยอะ บางอันเขาก็แบบไม่ได้เปิดเราก็ไม่กล้าเข้าไปนะ โหดูสิ ผักด้านในคือแบบน่ากินมาก นี่เป็นช่องนะ เขาก็ปลูกตามช่องเนี่ยมะละกอเต็มเลย นอกจากมะละกอด้านหน้าแล้วด้านหลังยังคือแบบ มีอีกอะ เนี่ย โหแล้วเป็นสมุนไพรที่กินได้ทั้งนั้นเลยอะ ดิ เต็มเลย ดีจัง ปลูกแต่แบบว่า ที่กินได้อะ แล้วแบบมีประโยชน์ นี่คือคติเขานะ เพราะเราเชื่อว่า พืชคือยาของเรา
แล้วเราก็เดินทางมาถึงโซนที่ 3 กันแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะดูเป็นสวนเลย กว้างขวางมาก มองไปทางไหนก็เขียวไปหมด ใจชื้นสุดๆ เข้าใจ keyword ของเขาเลยจริงๆ ที่บอกว่าธรรมชาติรักษาโลกจะรักษายังไง ไปดูกัน
มาปลูก lemon กันเถอะ นี่เป็นเวลาตอนบ่ายสองบ่ายสามนี่เขาก็เปิดน้ำลด อากาศด้านในร้อนนะ แต่ว่าพอเข้ามาด้านใน สวนแล้ว คือแบบว่า โปร่งแจ้งมากเลยนะ แต่อากาศดีนะ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะน้ำด้วยแบบว่าความชื้นอะไรเงี้ย แต่แบบ กลิ่น lemon คือหอมมาก ชื่นใจ อาจจะแบบไม่เห็น ชื่นใจอย่าง lemon เอ๊ะ lemon lemon เลย สวยนะทุกคน เย็นดีด้วย ถึงอากาศจะร้อนเพียงใด แต่กลิ่น lemon ก็หิวใจคุณได้เหลือเกิน หรอ <laughs> สวยจัง เจอที่หนึ่งแบบว่า ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยทุกคน คือเนี่ย ดูดิ แบบมันดูแบบว่าเหมือนต้อง คือมันต้องย่อตัวนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามัน คือเราก็ไม่ได้สูงมากแล้วแบบมันต้องย่อตัวแล้วแบบว่า มันคล้ายๆเหมือนโพรงอ่ะ แล้วมันก็เย็นมาก แถมเจอแบบว่า เป็นที่นั่งแล้วก็ บวกกับ ลูกเบลเลอร์เลย lemon เห็นปะ ลูก lemon เบลเลอร์เลย ดิ ไม่กล้าจับ เดี๋ยว <laughs> ผลผลิตเขาพัง โอ้ดูดิ ต้นเบลเลอร์เลย เดี๋ยว เย็นจัง
โซนนี้ผล lemon ก็จะเห็นเพียบเลยนะครับ มีทั้งลูกเขียว เหลือง และลูกแก่
อันนี้หง่ำแล้วทุกคน อันนี้หง่ำ
แต่ลูกแก่เนี่ยจะพบได้น้อยมาก ซึ่งผลผลิตของ lemon ก็จะออกตลอดปีเลยนะครับ
น่ากิน น่ากินจังเลย เห็นแล้วเปรี้ยวปาก ชอบต้นนี้มากเลยทุกคน สวยอะ ดูดิ นี่นะทุกคน
นู่นด้านในมีอีก
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงด้านในแล้วนะทุกคน ก็ พบกับต้น lemon ต้นมะฮือมานะ ที่เขาบอกว่าต้นด้านในคือแบบว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ใหญ่มาก ต้นด้านหน้าตะกี้คือแบบว่าปลูกชำนะ ซึ่งเป็นต้นเล็กก็ยังไม่ได้ลง แต่ว่าต้นเนี้ย ก็คือต้นใหญ่มากแล้วก็สวยมาก ผลผลิตก็เยอะมากเช่นกัน ด้านซ้ายขวาของเราคือต้นใหญ่นะทุกคน ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนแบบสวน เล็กๆ เอ้ยไม่ใช่สวนที่แบบว่าต้นประมาณกลางๆนะทุกคน แต่ว่าด้านหลังคือแบบต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย พาไปดูกัน เขียวอือ แล้วก็ บางอันก็ นี่นะทุกคน ด้านใน ผลผลิตก็จะเยอะกว่าด้านนอกที่เราไปดูมา ต้นด้านในคือแบบว่าใหญ่เกือบทุกอันเลยนะทุกคน จะมีแค่บางต้นเท่านั้นที่เป็นแบบต้นเล็ก แล้วก็ผลผลิตก็จะใหญ่มาก ดูนะทุกคน เนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่ เนี่ยดูหน้าเราดิ ใหญ่เกือบใหญ่เท่าหน้าเรานะ เอาดีๆ เนี่ยคือผลผลิตเขา แล้วก็ลูกสีเหลืองจะเยอะมากนะทุกคน คือแบบ เห็นแล้วอยากกินอ่ะ ตึมไปหมดเลย เดี๋ยวนี้ด้านในเขาไม่ได้เปิดน้ำนะ ก็จะแบบว่า เราชอบแบบส่วนตรงกลางมากกว่า ส่วนตรงกลางค่อนข้างจะแบบว่า ดูเป็นแบบว่า ไม่รู้ว่าเราชอบส่วนตรงกลาง อันนี้คือด้านท้ายของเขานะ เป็นส่วนด้านท้ายของเขา ซึ่ง ใหญ่มาก ด้านท้ายคือใหญ่มาก ส่วนด้านหน้าคือสวยเหมือนแบบว่าฟีลอยู่ต่างประเทศเลย แบบว่าเขาปลูกแต่ละพืชอะแล้วก็การจัด ของเขาดูแบบว่า ดูดีอะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ถ้าดูจากด้านหน้านะ ด้านหลังก็จะเป็นสวนๆหน่อย นี่ดูลูกนี้ดิ ลูกนี้เหมือนส้มเลยทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมทางไปสวนด้านท้ายที่เราได้นำเสนอกันนะครับ ส่วนอีกฝั่งเห็นเขาบอกว่าเป็น lemon สายพันธุ์ยักษ์ ไปไม่ไหวจริงๆครับ ลาก่อน บอกเลยว่าผลฝั่งนู้นใหญ่แบบใหญ่
ดูมือเราดิ ถ้าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีก
ครับ
<laughs> ลูกอย่างนี้ใช้เวลากี่ปีเหรอครับ กว่าจะโตได้ขนาดนี้
นี่ครับมันจะอยู่แปลงบนนะครับ
อ๋อ แปลงด้านหลังเลยใช่ไหมครับ
ที่สนามด้านบนนะครับ
อ๋อ ฝั่งขวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตะกี้ผมไปด้านหลังมาด้านซ้ายมือเห็นว่า ลูกใหญ่มาก แต่ว่าไม่ได้ไปแปลงขวามา
อันนี้มันจะเป็นพันธุ์ใจแอนนะครับ
อ๋อ อ๋อแต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อ ผมไม่ได้ไปดูพันธุ์ใจแอนมาแต่ว่าลูกใหญ่มากเลย
อันนี้มันจะน้ำน้อยเราจะเอาเปลือกมันนะครับมาสกัดเป็นน้ำมันออกมาเลยเปลือกมันน้ำมันเยอะ
อืม แล้วก็เอามาทำเป็นอันนี้ถูกไหมฮะเกี่ยวไหม
ไม่อันที่ทำอันนี้คือลูกเล็ก
อ๋ออันนี้อันเล็กๆใช่ไหม
ใช่แล้วเปลือกมันก็จะไปทำส้มตำได้แทนเส้นมะละกอ
อ๋อ โอ้ โหดีจัง
ตำ
แล้วที่ร้านมีทำไหมครับ อ๋อเหรอโอ้ยไม่งั้นผมสั่งกินแล้วทัน
ส่วนนี่น้ำผึ้งมะนาวโซดา คือดูดขึ้นมาแล้วหอมจริงๆอ่ะ ความหวานก็ไม่ถึงกับหวานนะครับ แต่มะนาวกับน้ำผึ้งคือหอมโดดเลย ชุ่มคอสุดๆ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีสินค้าให้เลือกดูเลือกชมกันมากเลยนะครับ เต็มกราฟสุดๆ บอกเลยว่าใครสายช็อปเนี่ยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับ